วันนี้อีมาเล่าตำนานทะเลบันให้ทุกๆท่านได้ฟังกันค่ะ เพโนเพนงโรไม้ทะเลอะไรหาไม่น้ำเค็ม ทะเลอะไรหาไม่หาดทราย ทะเลอะไรหาไม่คลื่น และทะเลอะไรนี่ที่มันไม่ใช่ทะเลฮ่าก็ทะเลบ้านบานชาตินี่แหละค่ะ มาได้หลายฟังเขาว่าเล็กสามร้อยปีที่แล้ว อุทยานแห่งชาติทะเลบันเป็นเทโยของชาวบ้าน บนเหนือเทหนึ่งร้อยยี่สิบห้าไร่ยังความอุดมสมบูรณ์ ชาวบ้านอยู่ด้วยกันด้วยความมีน้ำใจเอื้อเฟื้อเพื่อแผ่ซึ่งกันและกันหายโยมาวันหนึ่ง ผู้ใหญ่บ้านหลังจากเทวาแกนั้นเสร็จธุระได้แล้วเลยน้องแกก็ว่าแกมักจีนอน ทันที่แกนอนพอตั้งหัวก้นดัง แกกะฟัน แกฟันว่าอย่างชายคนนึงเลยเนาะเดินเข้ามาหาแก ชายคนนั้นแต่งตัวด้วยชุดขาวชุดยาวกับบ้านเราคนเรียกว่าชุดโต๊บพันผ้ากันบนหัวผ้านั้นมันเราผ้าสะบันเลยเนาะมานั่งเล่นกับแก หาแล่งกันไปแล่งกันมา ชายคนนั้นก็ได้ทักท่านผู้ใหญ่บ้านในฝันขึ้นมาว่า ไอ้บ้าวไอ้บ้าวไอ้บ้าวมึงอะเป็นผู้ใหญ่บ้านใช่ไหมข่าวว่ามึงเป็นผู้ใหญ่บ้านไปบ่อยลูกบ้านนั้นยายไปอยากใส่ตรงนี้สิมันนี่เกิดเพศภัยพ่อว่าท่านผู้นำบ้านอย่างมักซานั่นก็ตกใจเลยเนาะก็ถามรับเราในความฝันว่าฮ่าเดี๋ยวตันบอกได้ไหมล่ะว่าเพศภัยที่มันจะเกิดขึ้นนี่มันเป็นเพศภัยอะไรเชอตันบอกทีได้ไหมอัลล่ามึงอยากโยโรและมึงอยากไปกับพ่อ อยู่ดีๆชายคนนี้ก็เดินให้เข้าไปในความฝันเลยเนาะท่านผู้นำหมู่บ้านตกใจเตือนขึ้นมากลางดึก กะการถหนังคิดเลยไอเรานี่ก็เป็นผู้นำหมู่บ้าน หาขาแรงไปมันมีเกิดขึ้นจริง เขาหาเราขี้ฮอกแล้วอย่าแรงดีว่าเลยเนาะแก